ถ้าเขามีบำนาญเดือนละแสนเขามาอยู่บ้านเมืองเราเนี่ย เขาอยู่ได้สบายเขาอาจจะใช้คำนี้นะเช่าอพาร์ตเมนต์สักเดือนละไม่10,000นะคะแล้วก็หาผู้หญิงดูแลเขาเป็นทั้งผู้หญิงที่ดูแลเขา ดูแลเขาจนแก่ตายหรือเป็นเมียเมียเช่าเมียเมียเพื่อนเที่ยวอะไรแบบเนี้ยแล้วค่ากินค่าใช้เนี่ย ในเงินวงเงินประมาณเขาเรียกว่าอะไรอะ 2,000 เหรียญหรือ 3,000 เหรียญเนี่ยเขาอยู่ได้สบายในบ้านเราแต่อยู่บ้านเขาจะลำบาก เราก็เลยมีฝรั่งแก่ๆที่มาตายในประเทศไทยเยอะ แล้วฝรั่งแก่ๆที่ตายเราในประเทศไทยแล้วผู้หญิงไทยบางคนที่โชคดีที่จากลูกดวงที่เล่ามาเนี่ย ฝรั่งบางคนก็มีมรดก ใครดูแลเขาเนี่ยเขาก็จะให้คนสุดท้ายบางคนผู้หญิงบางคนก็โชคดี ฝรั่งบางคนมีตังมาซื้อคอนโดบ้างพอตายไปแล้วไม่มีใครเขาบางคนฝรั่งบางคนก็เขียนพินัยกรรมเลยทรัพย์สินเขายกให้ผู้หญิงคนที่ดูแลเขา หลายคนก็เลือกที่ผู้หญิงนะใช้คำผู้หญิงไทยเลือกที่จะไปหาฝรั่งแก่มาดูแลอาจารย์เองมีทั้งลูกดวง มีทั้งลูกศิษย์ ที่บอกว่าพยายามมาไปพัทยาไปภูเก็ตเพื่อจะไปหาฝรั่งแก่ๆเพื่อจะไป take care ดูแลเขาอะเหมือนไปเป็นคนดูแลเขาใช้คำเขาบอกหนูไปเหมือนไปเป็นคนดูแลน่ะเป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งเมียเป็นทั้งหมดนั่นแหละต้องอดทนกับคนแก่มากเลยแต่มันมีรายได้คือเราไม่ต้องทำงานไงอย่างน้อยก็เดือนละหมื่นขั้นต่ำแล้วก็กินอยู่กับฝรั่งฝรั่งพาไปไหนก็ไป เนี่ยคือเรื่องเล่าของคำว่าดวง เอาละวันนี้ครูก็ว่าขนาดเมื่อเช้าครูก็อึนๆนะมึนๆแต่ก็ถือว่าอ่านดวงมาได้เยอะมากเลย ถ้าไม่มีอะไรที่คิดว่าวันนี้เรื่องไพ่ ครูก็จะขอจบแค่นี้ แล้วเดี๋ยวครูจะขอพักสักประมาณ20นาทีนะคะ ก็จะสอนต่อด้วยคำว่าไพ่ชุดรองเลย ไพ่ชุดรองพวกคุณไปทานข้าวได้เลยสักครึ่งชั่วโมงนี้นะคะ จะคุยกันเรื่องไพ่ชุดรองไพ่ไม้ ใน14ใบเนี้ย มีบทบาทและมีเรื่องราวอะไร นะคะ ถ้ามีคอมเมนต์อะไร ให้ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ขอพักหน้าจอก่อนนะ